ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง My Favorite ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าปาล์มใช้และชอบอะไรกันบ้างนะคะ ก็อยู่ในตะกร้านี้นั่นเองนะคะปาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าปาล์มใช้และชอบอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะเป็นอาหารเสริมนะคะ ซึ่งปาล์มเป็นคนที่ขาดวิตามิน B ค่ะ แล้วจะมีอาการคือว่า เนื้อมันจะเปรี้ยเปรี้ยคือเปรี้ยเปรี้ยคือมันจะเจ็บจี๊ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบรู้สึกชาอะไรอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกว่า พอได้กินวิตามิน B Mix ของ DHC อันนี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอาการการเหมือนแบบเจ็บจี๊ดที่ผิวหนังไม่มี คือปามจะแบบเจ็บจี๊ดทุกอย่าง ไม่ว่าจะ แบบผิวหนังอะแขนเขินกระพุ้งแก้มพุงขาเขินอะไรเงี้ย คือมันจะจี๊ดตลอดเหมือนใครมาหยิกอะไรเงี้ย แต่พอได้กินวิตามิน B Mix อันนี้เรารู้สึกว่าอาการมันหายไปนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบกินแล้วดีต้องกินต่ออะไรเงี้ย ปาเป็นคนที่ไม่ชอบผักใบเขียวอ่ะ เป็นคนแบบเหม็นเขียวอ่ะ เข้าใจ feel ว่า คือกินได้แหละ แต่ว่ากินได้ไม่ได้เยอะ แล้วพอกินได้ไม่ได้เยอะเนี่ย ความรู้สึก คือร่างกายมันก็เลยขาดอะไรเงี้ย ก็เลยเติมซะหน่อย แต่ว่าก็ต้องกินผักด้วยนะ แต่ว่า <laughs> ปาก็กินพยายามกินแล้วนะ แต่ก็กินได้แบบไม่ได้เยอะเท่าที่แบบร่างกายต้องการอะเนาะ ก็เลยต้องมีอะไรเสริม ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ตัวปาล์มเนี่ยไม่เปรี้ย ไม่แบบไม่จี๊ดอะผิวหนังไม่จี๊ดก็เลยต้องซื้อต่อกินต่อนะคะ อาหารเสริมมีอยู่อย่างเดียวค่ะ ไปต่อที่ skincare กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่โทนเนอร์ น่าจะเห็นรีวิวใน IG Twitter แล้วก็แฟนเพจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลย อันนี้คือน้ำตบ VC จาก vanekaa นั่นเองนะคะ อันนี้คือ Moisturizing Toner จาก vanekaa นะคะ อันนี้เราซื้อมาเพราะว่ามันถูกมากไม่ถึง 100 บาทเลยยี่ห้อ vanekaa เนี่ย ก็ร้านเครื่องสำอางทั่วไปนี่ขายร้านคุณหน่อยก็ขายมีหลายร้านขายแล้วเขาบอกว่าดีดีอีนี่ก็ลองสอยมาดูนะคะ ก็ดีจริงๆทำคือเช็ดโทนเนอร์ได้ดีอ่ะไม่รู้สึกว่าเมือกปาล์มเคยใช้แบบเนี้ยที่มันเป็นยี่ห้อ original อ่ะแต่ว่าตัวนั้นอ่ะมันเมือกมากเมือกแบบไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันก็เมือกมันจะมีความแบบ เขาเรียกหนืดๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้หนืดมากใช้สำลีเช็ดแล้วถือว่าดีนะคะผิวชุ่มชื้นดีแล้วก็แบบว่าไม่แพ้นะคะ ก็ใช้มาประมาณนี้แล้วนะคะคือใช้มาหลายเดือนแล้วนะรู้สึกว่ามันก็ลดลงไม่ได้เยอะแล้วก็คุณภาพดีสมราคานะคะ ไม่ได้แพงมากแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะ คือแบบเช็ดแล้วสะอาดผิวชุ่มชื้น แล้วก็ผิวไม่แพ้นะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนผิวแพ้ง่ายอย่ามาถามฉันว่าผิวแพ้ง่ายจะใช้ได้ไหมคะ ฉันไม่ใช่หมอขนาดเป็นแกเองแกยังไม่รู้แล้วฉันจะรู้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่บอกด้วยว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ แต่เอาจริงๆนะไม่ว่าบางตัวถึงจะบอกว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ถ้าคนมันจะแพ้สารสกัดมันก็แพ้ ฉะนั้นลองเองอย่ามาถามนะคะ ก็อันนี้ถือว่าดีคือชอบค่ะ ตัวต่อมาค่ะเป็น booster ที่ได้มาจาก haul คราวที่แล้วก็คือ booster Brightening นะคะของ Q Plus อันนี้นั่นเองนะคะ ก็ซื้อเพราะว่ามันจะทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วรู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใสแล้วตัวของ booster เซรั่มเนี่ยมันก็ไม่ได้หนืดจนเกินไปด้วยนะคะอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ซึมไวถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะราคาถูกด้วยราคาแบบ 299 บาทเองถูกมากแล้วก็ถือว่าคุณภาพดีทำให้หน้าแบบว่า กระจ่างใสขึ้นปามรู้สึกเลยว่ารองพื้นที่ปามใช้นะตอนนี้เป็นรองพื้นจีนแล้วมันจะแบบมีความเหมือนแบบ ขาวๆอะเนาะอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเพราะว่าหน้าเหมือน bright ขึ้นนะคะ ถือว่าชอบ แต่ต้องใช้ควบคู่กับเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปามค่อนข้างชื่นชอบมากและเป็น my favorite ในเดือนอะไรสักผ่าที่ผ่านมาด้วยนั่นก็คือ Skin Sita ดงเบกไว้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขวดที่ 2 แล้วกระปุกที่ 2 แล้ว ใช้ควบคู่กันน่าจะกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่จะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ หน้าถึงจะ brightening ขึ้นถึงจะกระจ่างใสขึ้น แต่แนะนำใช้คู่กันแล้วโคตรดีรู้สึกว่ารองพื้นที่ใช้อยู่นะตอนนี้เอาจริงอะรองพื้น Dior ปกติคือเหมือนแบบ มันจะไม่ได้เข้มอะแต่พอใช้สองคู่ตัวเนี้ยแล้วเอ้ยรองพื้น Dior มันดูเข้มไปสำหรับผิวฉันนะตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า 2 ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องกระจ่างใสค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ eye cream นะคะ eye cream อันนี้ได้มาจากกล่อง Beauty Boxy ซึ่งเราซื้อมาเองนะคะ อันนี้คือ Lancôme ค่ะ นี่เลยเป็นหลอดจิ๋วเราไม่มีตังค์ซื้อหลอดใหญ่นะคะ อันนี้ไม่คิดว่าจะดีแต่ดีตรงที่ว่าเราเป็นคนที่นอนตี 3ตี 4ทุกวัน โอ้ย Lancôme ก็คงบ่นแล้วนะตอนนี้คือนอนดึกมากตัวนี้จะช่วยลดอาการบวมของตา และถ้าเกิดปามตื่นแบบเขาเรียกว่านอนดึกตื่นเช้ามากๆค่ะริ้วรอยใต้ตาปามจะชัดขึ้น แต่อันนี้ไม่ชัดนะ คือเหมือนแบบพอตื่นมาตาแค่คล้ำแต่ว่าพวกอาการบวมแล้วก็อาการริ้วรอยใต้ตาเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ไม่ช่วยเรื่องเหมือนแบบใต้ตา bright อ่ะ มันจะช่วยเรื่องตาบวมกับริ้วรอยนะคะ ซึ่งก็ดีมากๆ แต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อหลอดใหญ่หรอก แล้วก็จะใช้หลอดเล็กไปเรื่อยๆ คือชอบจริงนะคะ ดีเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นลิปมันนะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้เพราะว่าปามรีวิวไปแล้วนะคะ อันแรกเป็นลิปจาก Dior นั่นเองนะคะ นี่คือลิป Glow Dior เบอร์ 001 นะคะ วันนี้ปามก็ใช้แหละนะ อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นสี original เขาเป็นสีแบบตั้งต้นเขาเลยจะมีความแบบว่าจุยซี่และชมพูแบบค่อนข้างที่จะแบบละเลื่อนะคะ อันนี้คือดีมากใครต้องการหาลิปสติกที่มีความจุยซี่มีความชุ่มฉ่ำดีๆอะไรเงี้ยแนะนำเป็น Dior นะคะ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ แต่ถ้าใครอยู่ในอากาศแห้งๆ มากๆ ก็ต้องเติมบ่อยๆ อยู่ดีนะคะ ตัวต่อมาเป็น NARS ค่ะ ที่เรารีวิวเปรียบเทียบกันไปไปหาย้อนดูกันได้นะคะ NARS After Glow สี อะไร Dolce Vita นะคะ Dolce Vita เนี่ยจะแบบมีความชุ่มชื้นน้อยกว่า Dior นะคะ แต่ว่าสีจะละเลื่อมากกว่า สีจะมีความแบบอมชมพูมากกว่า ชัดมากกว่าเห็นปะเนี่ยสีจะชัดมากกว่าแล้วปะบางวันปามขี้เกียจลงอย่างอื่น ลงขี้เกียจลงลิปเลยใช้ Dolce Vita ของ NARS อันเดียว ปาดปุ๊บ ปากเป็นสีชมพูจุบุจิบิน่ารักแล้วอะไรเงี้ยแค่นี้พอนะคะ เป็นสิ่งที่ถ้าใครมีสตังค์หน่อยอยากให้ลงทุนเพราะว่าดีจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครงบน้อย หอยสังน้อย มา อันนี้ค่ะ AGAG ค่ะ เป็นลิปบาล์มจรวดนะคะ ที่มันเหมือนมะเขือเทศเอ้ยไม่ใช่ที่มันเหมือนแครอทนะคะ อันนี้มันจะเป็น 2 สีด้วยกันจริงๆมี 3 สีนะจะมีสภาพเกือบกลางนึงเพราะว่ามันใช้จริงนะคะ อันนี้คือลิปมันเปลี่ยนสีที่มีความชุ่มชื้นมาก และสีสวยมาก ในนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกัน แต่เหมือนว่ามันจะรวมกันไปแล้ว สีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ สีมันจะน่ารักมากแล้วมันจะเป็น tint ที่ติดทนมากแม้ความชุ่มชื้นจะจางไป แต่ tint มันจะติดอยู่กับปากนานมาก เป็นอะไรที่ดีมาก ทุกคนคือชอบมาก ก็จะใช้สลับสลับกันไปจริงๆอ่ะปั๊มใช้เยอะลิปบาล์มเพราะว่าปั๊มมีลิปบาล์มเยอะมันคนปากแห้งมันก็จะทาทั้งวันเลยนะคะ ก็หลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยถ้าใครมีงบ Dior หรือ NARS ถ้าใครหอยสังเบี้ยน้อย เบี้ยน้อยหอยสังก็จะเป็นตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าดีมากเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือว่ามันจะโอนเอ็นมันจะหักง่ายนะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะมาเข้าสู่หมวดเมคอัพกันเลยดีกว่านะคะ รองพื้นที่อยู่บนหน้าปามวันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ Novo Cream Muscle Oil Control ที่ปามรีวิวไปแล้วนะคะ ไปหาย้อนดูกันได้ปามใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ คืออันนี้เบียดเบียดมากับตัว MKUP เลยนะ แบบ เอ๊ะ ฉันจะเอาอะไรเป็น My Fav แต่พอแบบมาดูโดยรวมปามชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่า 1 ราคาถูกกว่านะคะ 2 เป็นผิวที่สวยนะคะ แล้วไม่ต้องลงเยอะเลยแบบได้ผิวงานฉ่ำๆสวยๆนะคะ แล้วก็ลงแป้งหรือไม่ลงแป้งก็ได้นะคะ คือมันชอบมันใช้บ่อยมากวันนี้ก็ใช้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวปาล์มเนี่ยปาล์มลงแป้งแบบไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าคือตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันก็ติดทนได้ค่อนข้างที่จะดี ช่วงนี้ work from home เราไม่ต้องไปไหน เราไม่ต้องการแบบงาน full coverage หรือว่างาน long wearing อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าแบบดีในลักษณะที่ work from home อะอยู่บ้านแบบหน้า bright bright หน้าใสๆ หน้าฉ่ำๆ เล่นคอมอยู่บ้านทำงานอยู่บ้าน เจอบุรุษไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นงานแบบเบาๆที่ผิวสวยแล้วก็ราคาถูกนะคะ เออมันจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่ปามจะอัดคลิปช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา2-3วันคือร้อนมากร้อนจนปามรู้สึกแบบโหมันร้อนมากอ่ะ อันนี้ไหลนะคะ พอมันร้อนจัดๆแบบนั้นอ่ะก็ไหลแต่ว่าปาล์มไม่ซีเรียสเพราะปาล์มแบบส่วนมากในกลุ่มปาล์มก็มีแต่แบบรองพื้นสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็น oil control แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้คุมมันเลยนะคะ ก็ไปหาย้อนดูรีวิวกันได้นะคะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ แป้งค่ะตัวต่อมาอยู่บนหน้าปาล์มชอบมา กชอบจริงๆนะตั้งแต่แพ็กเกจอันนี้คือ Eclipse X Barbie นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น Power ไอตัวเป็นตัวที่มันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอ่านไม่ออกแต่น่าจะเป็นตัวที่เบอร์ compact อะนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 23 packaging น่ารักชับก็น่ารัก สีก็ดีปามใช้เป็นเบอร์ 23 นะ สีแบบพอดีหน้าปามมากแล้ว เบลอรูขุมขนทันทีแบบปึ๊กเบลอรูขุมขนเลย ถ้าใครแบบพอมีงบก็ซื้อตัวนี้ ถ้าใครแบบไม่มีงบสามารถซื้อเป็น Cute Press Pore Blurring ที่ปามเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็เคยเป็น my favorite ของปามไปด้วยค่ะ สามารถซื้อตัวนั้นได้ แต่ตัวเนี้ยมันก็ดีมันกับตลับเล็กๆ น่ารัก แล้วก็แบบเซตแป้ง เซตรองพื้นได้ระหว่างวันเอามา touch up ได้ไม่เป็นคราบเบลอรูขุมขนคุมมันดีอะไรเงี้ยขนาดมันเป็นคนเหงื่อเยอะมันรู้สึกว่าตัวเนี้ยยังคุมมันดีคือเป็นคนผิวแห้งที่เหงื่อเยอะใช่ไหมตัวเนี้ยไม่ทำให้หน้าลอกหน้าขุยหน้าแตกนะ ถึงว่าจะเป็นคนผิวแห้งนะ ไม่มีคราบเลย แล้วก็แบบ รูเบลอรูขุมขนดีมาก เฮ้ยชอบไม่รู้จะพูดยังไงคือชอบชอบมากๆเลยนะคะ คือแบบใช้ทุกวันแล้วปลื้มจริงเพราะแบบมันกริบแล้วคือปาล์มเป็นคนที่เวลาลงรองพื้นอะปาล์มจะกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยหน้าฉันอะมันคือพอลงแป้งไปคนผิวแห้งเนาะมันจะมีอาการเหมือนแบบเป็นคราบอะแต่ตัวนี้ไม่เป็นเลยคือพอปุ๊บปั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 ๊บ หน้าเนียนอ่องตองหน้าเนียนดีมากแล้วสีดีมากเหมาะสำหรับคน NC 20 แบบปาล์มมากชอบมากชอบจริงไปหาซื้อกันนะคะ ต่อมาเป็นอายแชโดว์ค่ะอายแชโดว์ที่อยู่บนตาปาล์มตอนนี้นะคะมันใช้เป็นนี่เลย Novo นะคะ อันนี้คือ Novo Bright and Charming ตลับโคตรใหญ่เรารีวิวแบบรีวิวรวมๆไปแล้วอะเนาะมันเป็นแบบนี้นะคะปามชอบใช้มากก็ตอนแรกปามคิดว่าเฮ้ยฉันจะชอบ AR หรือเปล่าที่เราเคยรีวิวไป แต่ปรากฏเฮ้ยมาดูจริงๆในความในใจของเราแล้วนั้น Novo แซงค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเปิดมาแบบโอ้โหฉันได้ทุกสีวันไหนอยากแต่งสีส้มก็ได้วันไหนแต่งสีชมพูก็ได้วันไหนอยากแต่งสีม่วงสีฟ้าได้หมดเลยงานบุญงานแบบได้หมดพาสเทลอะไรได้ หมด <laughs> ก็เลยชอบมากเลยนะคะ ก็เลยเหมือนแบบ แซงทางโค้ง AR มาเลยแบบฉิวเฉียดอะไรเงี้ยก็เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ครบอย่างแนะนำให้ทุกคนซื้อเนี่ยลูกชายอีฉันเจิมไปแล้วนะคะ น้ำส้มน่าจะกัดไปแล้วนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ต่อมาเป็นงาน เป็นแบบว่างานเกี่ยวกับตานี่แหละ อันนี้เป็น glitter จาก Soft Glam จากเมลินดานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราใช้อยู่ที่หัวตา มันจะได้ความวิงวิงที่สวยมาก แล้วก็มีความติดทนกันน้ำได้ดีมากๆ เห็นปะสีสวยมาก คือชอบมาอ่ะเติมอีกอ่ะเติมอีก แล้วมันจะเป็นความแบบวิงที่ดีมาก คือชอบจริง ราคาถูกด้วย แล้วก็สีสวยด้วย แล้วก็ได้วิงที่น่ารักกระปุกกระปิกไม่เยอะไม่อะไรเกินไปอะไรเงี้ย คือชอบอ่ะอันนะแล้วก็ถูกด้วย ราคาแบบ109 บาท 119 บาทเนี่ยประมาณนี้นะคะ ต่อมาปัดแก้มทุกคนน่าจะรู้ถ้าไม่รู้ก็รู้ซะว่าอะไรคือ my fave ก็คือ Novo ค่ะ Liz Color Soft Mist Guardian Brush อันนี้เลยนะคะ เป็นสีชานม อันนี้เป็นเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ 2 นะคะ ชอบมาก วันนี้ก็ใช้นะคะ เป็นสีชานม เดี๋ยวสวอชให้ดูนิดนึงแล้วกันตรงนี้จะเห็นกันไหม มันจะเป็นความชานมอ่ะ เนี่ยมันจะมีความแบบสีส้มชานมที่น่ารักมาก แล้วแบบปัดมันเข้ากับลุคนี้ ตานี่ก็ใช้ Novo นะ เนี่ยปัดแก้มก็ใช้ Novo ไอ้ glitter อะไรเงี้ยใช้ Novo หมดเลย คือแบบสวยมาก คือทั้งหน้าวันนี้คือใช้ของที่เป็น my favorite หมดเลยนะคะ คือแบบมันน่ารักมาก สีมันชานมน่ารัก แล้วก็มีความ shimmer หน่อยๆอะไรเงี้ย เป็นเนื้อ matte ที่มี shimmer หน่อยๆ งงไหมแต่พอลงกับแก้มอ่ะ ไอตัว shimmer เล็กๆ มันจะมันกระจายแสงให้กับแก้มของเราอ่ะ สีสวยมาก ต่อมาค่ะ เป็นตลับ contour highlight ที่ชอบมากก็คืออันนี้จาก Sivanna Color Ultra Professional Palette นั่นเองนะคะ น่าจะเห็นกันบ่อยๆ แล้วปั๊มใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะ contour ยังไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ใช้เกือบทุกสีเลย แป้งไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ว่ามันชอบไฮไลท์เอามาผสมกันนะแล้วมันสวยอะไฮไลท์มันแบบจึ้งมากอะทุกคน เนี่ย ไฮไลท์แบบจึ้งมาก สวยมาก วันนี้ก็ปัดนะคะ ปัดแบบเบาๆอะไรเงี้ย contour อะไรใช้อันนี้หมด คือคุ้มค่ามากและสีสวยมากให้มาแบบเยอะสิ่งสรรพสิ่ง contour คือดีไฮไลท์คือดีแจ่มว้าวแจ่มจะดำแจ่มว้าวมากค่ะ ชอบมาก อันนี้ถูกด้วย100กว่าบาทเองนะคะ มาถึงลิปสติกกันบ้างนะคะ ลิปสติกที่ปามชอบอยู่บนปากปามนะตอนนี้ก็คือของ U Star ค่ะ เป็นแบบ balm นะคะ tint balm ที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ใช้สีอะไรเอ่ย ใช้สีส้มอันนี้นะคะ ซึ่งมันน่ารักมาก มันสีน่ารักมาก แล้วก็มีความจุยซี่ชุ่มฉ่ำดีมาก สีชัดดีมาก คือบัมใช้จนมันแบบมันหักอะ่ะ คือมันดีมากอะ่ะ คือชอบมากทั้งสองสีเลย ถ้าใครยังไม่ดูรีวิวก็ย้อนกลับไปดูรีวิวได้ คือเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ เก็บอยู่ในใส่กระเป๋าไว้เลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ มันเป็นสีส้มที่สวยมาก ใครชอบส้มๆ นมๆ อะไรเงี้ย ชานมก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ ปากคุณจะชุ่มฉ่ำ แล้วสีก็จะชัด แล้วติดทนค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ลิปสติกอย่างสุดท้ายค่ะ ทุกคนน่าจะรู้ก็คือ Velvet Blending Matte Lip จากเมลินดานั่นเองนะคะปามาอัดรีวิวไปแล้วแต่ยังไม่ตัดต่อนะคะ อันนี้คือเนื้อดีมาก เนื้อดีที่สุดในเมลินดาเท่าที่เคยใช้แล้วนะคะ คือชอบมาก ดีมาก สีสวยมาก อะไรมาก แนะนำทุกคนไปซื้อเหอะ เพราะว่าดีจริงๆ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ติดทนได้ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ โอเค และนี่คือ my favorite เหนื่อยวะในเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ ก็มีเยอะอยู่นะ พอพูดพูดไปเหนื่อยนะเนี่ยมีเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้แบบ energy อาจจะล้นเนาะแล้วก็เหนื่อยมากเดี๋ยวจะไปอัดคลิป haul ต่อนะคะ นี่เป็น my favorite ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะ กดไลค์ให้เราด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย